ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถ
อันดับแรกเราต้องเข้าไปที่แอปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ขอโทษดีครับ อ่ะ อันดับที่สองก็คือกดไปที่แม่แบบนะครับ เรากดเข้ามาแล้วก็รอโหลดเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเรากดไปที่วันเอ้ยกดไปที่ค้นหานะครับ แล้วเราพิมพ์ไปว่าเก็บข้าว เอ้ยขอโทษดีครับ ข้าวของ แล้วกด enter ได้เลยนะครับ อ่า แล้วเราเจอตรงนี้ก็คือ เราจะสามารถเอาอันไหนก็ได้ครับ ตามใจชอบของเรา ผมจะเอาอัน อันนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้ว กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะใส่ไปเลยนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมเจอรูปแล้วนะครับ ผมจะเอารูปผมกับน้องผม แล้วก็กดไปที่ทุกคนเลือกรูปเสร็จแล้ว แล้วก็กดไปที่ดูตัวอย่างเลยนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ
ไปเก็บข้าวของที่มันจำเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถมาออก
เห็นไหมครับเราได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือเราต้องกดไปที่ส่งออกนะครับ ส่วนผมจะออก จะผมจะส่งออกแบบมีลายน้ำครับ ผมขี้เกียจไปที่ TikTok นะครับ ผมก็กดไปที่ส่งออกเลย แล้วก็รอกำลังส่งออกนะครับ เราประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับ เน็ตใครดีก็ สิบ วิเลยครับ แล้วก็รอไปเลยครับ สักครู่นะครับ อ่า จะเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย เรากดไปที่อัลบั้ม แล้วก็จะบันทึกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แค่นี้นะครับ